การุด้าพยาครุฑซุปเปอร์ริช บอกเล่าเรื่องบุญให้ฟังวันนี้เกี่ยวกับอานิสงส์บุญกฐิน หากอยากให้มีวาสนาดี เงินทองคล่องมือ ไม่มีวันตกต่ำ ขอให้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐิน ผ้าป่า ติดต่อกันอย่างน้อยสามปี การร่วมเป็นเจ้าภาพนั้นไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นประธานหรือกรรมการ ที่สมัยนี้มีการกำหนดว่าจะต้องบริจาคเงินเท่านั้นเท่านี้ แต่การร่วมเป็นเจ้าภาพนั้นหมายถึงเป็นกฐินสามัคคีที่ทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพได้ จะร่วมเป็นเจ้าภาพใส่ซองหนึ่งบาทหรือพันบาท ก็ถือว่าได้ร่วมเป็นเจ้าภาพได้บุญทั้งสิ้น การทอดกฐินเป็นกาลทาน ปีหนึ่งทำได้ครั้งเดียว การทำกฐินต้องทำภายในกำหนดเวลา และผู้ทอดก็ต้องตระเตรียมจัดทำเป็นงานใหญ่ ต้องมีผู้ช่วยเหลือหลายคน จึงนิยมกันว่าเป็นพิธีบุญที่อานิสงส์แรง น่าคิดอีกทางหนึ่งว่า พิธีเช่นนี้ได้ทั้งโภคสมบัติ เพราะเราบริจาค ได้ทั้งบริวารสมบัติ เพราะได้บอกบุญแก่ญาติมิตร อานิสงส์ของการร่วมทำบุญทอดกฐิน ยังมีมากมาย ดังนี้ หนึ่ง ทำให้เป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์สินมาก และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่าย สอง ทำให้เป็นผู้มีจิตใจแช่มชื่น บริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอ สาม ทำให้เป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่น เป็นสมาธิ และเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย สี่ ได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติ ให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ ห้า ทำให้เป็นคนรูปงาม ผิวพรรณงาม เป็นที่รักของคนทั่วไป หก ทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียง เกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญ เป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธา น่าเคารพนับถือ สนใจร่วมบุญ กดลิงก์ด้านล่างในกล่อง description box เพื่อทำบุญกฐินวัดโพธิ์ทอง หลวงพ่อวรา รับที่ระลึกผ้ากฐินทุกกองบุญค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ